คือยังไม่ได้ย้ายเข้าไปบ้านใหม่เหมือนกัน
ยังบ้านยังไม่เสร็จใช่
ยังครับผมก็อยู่คอนโดน้องก็อยู่ที่บ้าน
ปีนี้เข้าได้แน่นอน
ต้องได้แล้วต้องได้เข้าแล้วต้องได้เข้าแล้วโอ้
จริงๆมันเหลือแบบพวกเก็บรายละเอียดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนจะเริ่มแบบอยู่ในขั้นตอนการตรวจ defect แล้วอะไรเงี้ยใกล้แล้วค่ะ
อย่างเมื่อก่อนถ้าเราแบบยังไม่ได้แต่งงานอะไรเราก็มองแค่ว่ามีชีวิตรักให้มันดีขึ้นก็พอให้แบบดูแลกันให้ดีมากที่สุดก็พอแต่พอแบบว่า พอพูดถึงเขาแต่งงานแล้วมันก็ต้องมองว่าโอเคให้เราจะไปยังไงต่อไป step ต่อไปอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
ไปฮันนีมูนมาเป็นไงบ้าง
ฮันนีมูนมาครับมาก็ดีก็
ญี่ปุ่น
ยังเป็นทริปที่ดีแหละแต่ว่า อย่างที่บอกเนาะมันนี่เราก็เดินทางด้วยกันมาบ่อยมากครับมันก็เป็นอีกหนึ่งทริปท่องเที่ยวที่ดีแล้วกัน
เยอะเลย
ไปญี่ปุ่นครั้งนี้มันแตกต่างจากตอนที่ไปเที่ยวครั้งก่อนๆยังไงบ้าง
มันก็จะมีคำพ่วงว่าเป็นที่มันไม่ใช่แฟนแล้วอ่ะเข้ามา
คำพูด
แล้วมันก็
สถานะเปลี่ยนสถานะ
ลึกซึ้งขึ้น
ลองแพตตี้ไม่อยู่แล้วลองพูดที่ว่ามันคำว่าสามีภรรยามันดู
เดี๋ยวไปแอบอยู่ข้างหลังกัน
ไม่มาแต่ยังไง
อ่ะพี่คุณถาม
ลึกซึ้งลึกซึ้ง
กี่วันกี่วันลึกซึ้งกันอยู่กี่วันที่นั่น
โห โห
ใช้ก่อนนะ
โห
แล้วแต่สภาพอากาศ
ไม่ รวมกี่วันที่ไปฮันนีมูนกัน
อ่ะ อะไรนะไปกัน กี่วันจำไม่ได้เหมือนกันนะ
กี่วันประมาณน่าจะ
2 อาทิตย์ได้ไหมไม่ถึง
10 วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
10 วัน ตอนที่เราคบกันอ่ะ เราว่าเราก็ทำทุกอย่างแบบ ไม่ให้ขาดตกบกพร่องอยู่แล้ว พอมันถึงจุดที่เรารู้สึกว่าเราจูนกันติดนิสัยแบบนี้เราโอเคกันหมดแล้วอ่ะเราถึงตัดสินใจที่แบบอ่ะงั้นแต่งงานดีกว่าเพื่อไม่ให้แบบแต่งไปแล้วมันมีปัญหากันทีหลัง
ครับลึกซึ้งขนาดนี้มีน้องญี่ปุ่นกลับมาไหมครับ
ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา สภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ หิมะเยอะ ถ้าใครดูคลิปช่องเราก็จะเห็นนะครับเพราะว่าเราไปตรวจสุขภาพมาก่อนเพราะว่าจริงพอเราก็ต้องอย่างที่บอกเราก็ต้องมองอนาคตด้วยว่าตกลงจะอย่างไร แล้วก็ด้วยแบบอายุที่มันมากขึ้นมากขึ้นถ้าเราไม่คิดหรือเตรียมตัวไว้ก่อนอ่ะบางทีอยู่ๆเราอยากจะมีน้องมา
อืม
แล้วแบบอายุไม่ได้เนี่ยมัน ก็เสี่ยงต่อทั้งตัวแม่แล้วก็ตัวเด็กด้วย
น้องแพนที่ไปฝากไข่ไว้ มายังฝากไข่
อันนี้ไปตรวจก่อนค่ะ
อ๋อไปตรวจเฉยๆมีความคิดไหมคะว่าแผนว่าอยากจะฝากไว้ก่อนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไปตรวจก่อน
หรือว่า
ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นค่ะเอา
แต่คือหมอ บอกว่าแข็งแรงอะไรทั้งคู่
ค่ะ อ่า
ใช่ใช่ใช่ครับก็ไปคุยกับหมอหมดแต่ว่าถามว่าคุย
ค่ะ
ก็หมอก็บอกรายละเอียดหมดนะจริงๆเราสงสัยเราก็แบบเฮ้ยเราอยู่ในข่ายมีลูกยากหรือเปล่า
อืม
เออ
ตกลงก็ ไม่ ไม่ยากไม่ยาก แค่ให้เวลามากขึ้นเท่านั้นเอง
หมอประเมินเราว่ายังไงว่าเราแบบว่า100%
ดูในคลิปดูในคลิป <laughs> อ้าวมายีนิดนึง
โอ้ต้องขยี้นิดนึง สม่ำเสมอนิดนึง
แต่เมื่อกี้ที่ขับ
ชอบใจ นี่ไง
อดีตบอยแบนด์หนึ่ง
ไม่แต่เราคือมั่นใจในประสิทธิภาพตัวเองใช่ไหม
ดูเราค่อนข้างมั่นใจเมื่อกี้นี้
มาขยี้แล้ว ขยี้ตามที่ต้องการแล้ว
มั่นใจในประสิทธิภาพของตัวเอง
อืม
แข็งแรงไหมเราแข็งแรงไหม
แรงมาก
อ่าสู้
บอกดีดี
จะทันพี่บีมใช่ไหม
โอ้โหใครจะไปทันเขา
อ้าวก็เราบอกว่าเราจะแซงไง
เอาสิ
เดี๋ยวพอผมตามเดี๋ยวเขาก็แซงอีกคอยดูดิ
อ่
อ๋อ
เออเขาชอบเขาชอบ
า เออ
ธรรมชาติหน่อย
ใช่ครับถ้าเกิดว่าตามเรื่องสุขภาพที่ตรวจมาก็ได้หมดทั้งแบบ
ธรรมชาติได้
ทุกอย่างเลยผ่านเกณฑ์หมดเลยครับ
ต้องรีบไหมเพราะว่าอายุเราก็
จะพูดอะไร
เข้าตัว
ถามเพื่อไว้ถามเพื่อ
ไม่ต่าง
ไม่ต่างกัน
แรงมากอ่ะ
ไม่ต่างกันโอ้
บอยแบนด์
กระทบกันหมดเลย
ถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากจะมีให้เร็วที่สุดภายในปีนี้เลยไหมหรือว่า
กระทบกันหมดเลย
ยังไม่ได้คุยกันถึง
ถ้า ถามความพร้อมจริงๆเราวางไว้อีกสักกี่ปีไหมหรือว่า
ทำไมหนูถาม
คือเพราะว่าของแบบนี้มันแอบบอกยากนิดนึงนะคะมันเหมือนมันอาจจะต้องแบบ คือถ้าวันหนึ่งพร้อมมันเราก็คงบอกได้ว่าเออจับมือกันแล้วก็เออพร้อมแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ว่า ถ้าถามตอนนี้ก็รู้สึกว่าเออยังอยากแบบก็ยังอยากแอบไปเที่ยวอยู่นิดนึงใช้เวลาสองคนนิดนึงอะไรเงี้ย
ต้องดูฤกษ์ไหมคะว่ามีเดือนแบบปีไหนดีอะไรอย่างเงี้ยอย่างบ้านแพทอะไรเงี้ยเป็นจีนๆหน่อย
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะแค่เหมือนแบบไม่ชงกันก็ได้หมดเลยที่บ้านมีหลานๆให้แบบว่าทั้งสองฝ่ายได้
มีอยู่แล้ว
เล่นกันอย่างสนุกสนานอยู่กำลังน่ารักเลยค่ะช่วงนี้ ใช
คิด่ว่าไหวไหมถ้ามีสองคนช่วยกันดูจากประสบการณ์พี่ๆที่เขามีมาอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ามีไหวไหม
เออเตรียม
ถ้าสำหรับผมไหว
ถ้ามีวันนั้นก็ไหวอืม
เออพี่ก็นึกไปออกไปที่
เออ
แต่อาจารย์นึกออกไหมว่าเขาจะเป็นคุณแม่ยังไงเพราะว่า
อ๋อเป็นคุณแม่ที่ดีมากๆไม่ออกอันนี้พูดจริงนี่ไม่ได้มุกด้วย
โอ้ย
ทำไมเราสัมผัสได้ว่าเขาเป็นคุณแม่ที่ดีมาก
นี่จริง เขาเป็นคนมีความใส่ใจ
อ่า
รายละเอียดมากอะครับแล้วเขาก็แบบ
เข้ากับเด็กได้
แล้วเขาโฟกัสมากๆที่แบบการดูแลอะไรเหมือนเราก็วัดจากที่เขาแบบดูแล
ลาลา
รายละเอียดเกี่ยวกับตัวเราเวลาเราอยู่ด้วยกันหรือแม้กระทั่งเขาดูแลน้องหมา
เดี๋ยว
ไม่แต่ว่า
ๆเห็นภาพจะได้เห็นภาพ
แต่มันก็จริงอ่ะ
อ่า
คนละเอียดอ่อน
คือเขาแบบ
อ่า
มากๆว่าเขาเป็นแม่ที่ดีได้
แล้วนึกภาพตัว
ยังไงบ้าง
หนูก็ไม่เห็นอะไรเลยแต่หนูก็เห็นแค่แบบว่าเหมือนก็คงเหมือนตัวเองเลี้ยงนีออนที่บ้านมั้งคะ
ลูกเป็นหมาไปหมดแล้วเนี่ย
แบบ ทุกก่อนนอนก็คือต้องอุ้มมาแล้วก็แปรงฟันให้อะไรเงี้ยก็คงอาจจะคล้ายๆอย่างนั้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเด็ก
อ่ะแล้วแพตตี้เห็นแดนว่าเป็น
มีความเป็นพ่อได้ไหมคะ
แพตตี้คิดนานแพตตี้คิดนานไม่มีใครแบบ
ดูจากการเล่น
กับน้องพี
กับ ทัพพีหรือว่าหลานๆแล้วคิดว่าน่าจะสายทางเล่น
อ่า
ไปเลี้ยง
ไปทางนั้น สายแบบพาไปลุยพาไปอะไรอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าช็อตนี้แดนต้องเถียงว่าไม่ใช่
ใช่
ผมทำได้
บอกทำได้ ทำได้แต่ว่าเน้นเล่นอ่ะเน้นเล่น
เน้นเล่นเน้นเล่น
อยากเห็นน้องแฝดนี่เราอยากจะมีแฝดเลยไหมคะทีเดียว
ก็จริงๆเห็น พีกับพับพีก็แบบน่ารักมากเลยนะคะเหมือนพอเขาแบบเป็นวัยเดียวกันแล้วเวลาแบบเขาสามารถเล่นด้วยกันได้ซึ่งแพทรู้สึกว่าอ๋อมันดีตรงนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เก็บไปคิดค่ะเก็บไปคิด
สะดวกไหมเพราะว่าทีเดียวเลยได้สองคนเลยอะไรอย่างเงี้ย
สะดวกไหม สะดวกไหมเหรอคะ
จริงๆน่าจะห่วงเรื่องน้องที่มี แบบสรีระผอมผอมนิดนึง
ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ ก็ต้องดูอีกที
แล้ววาเลนไทน์แรกของการเป็นสามีภรรยาเรามีอะไรให้กัน
ที่ไม่ใช่ในงาน
ดอกไม้
ที่ไม่ได้ใน
ที่ไม่ใช่
ดอกไม้
งานเหรอ
ในงานเนี่ย
ที่จัด
ที่ไม่ใช่ในงานเนี่ย
โทษทีคำถามไม่ได้เตรียม
ไม่มี
ไม่มี
แดนซ้อนดูอีกเหรอ
ไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีมีอันนี้เลย อันนี้เลย
นี่เลยเหรอ
พิเศษพิเศษ
ไม่
เรียวเรียวเลย
สุดๆโอ้โหนี่มีสักขีพยานเยอะแยะ
ดินเนอร์หน่อยเหรอ
เออแล้วมีหลังจากนี้ไปเบียนดินเนอร์อะไรแบบใต้แสงเทียนหรูๆแบบนิดนึงไหม
เออยังไม่มีเลยเดี๋ยวมีก็ได้
ร้านเต็มแล้วมั้ง
ไม่ก็เดี๋ยวเรา
น่าจะอยากได้นะแต่เทียน
ซื้อข้าวแล้วก็กลับไปกินที่บ้านแล้วเราก็จุดเทียนกันได้แล้ว
เออ ใช่ ครับผม
ขอโทษสำหรับคำถาม
ดิ่งเลยอ่ะ